สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาทำ material ฟองสบู่น้ำนั่นเองนะที่จะมีความเป็นสีรุ้งนิดๆแล้วก็มีความใส เรามีลูกโป่งน้ำอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ material ของมันเนี่ยเป็นลักษณะแบบโครมก็คือสะท้อนเยอะๆ แล้วก็มีลักษณะทึบ การที่เราจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น material ใส เราจะต้อง select ตัวโมเดลแล้วไปยัง shape node ของโมเดลเพื่อไปเปิด option ตัวหนึ่งก่อนนะ P Sphere ยี่สิบหก Shape นะครับ ซึ่งเป็น Shape Node ของมันนะครับ จากนั้นไปที่แท็บ Arnold เปิดขึ้นมาเลือก Opaque ออกนะครับ Opaque แปลว่าทึบเท่าออกมันจะพร้อมที่จะเป็นวัตถุที่มีความใสนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเอฟเฟกกับเรื่องของเงานะครับ เงาที่มีการส่องทะลุผ่านของใสที่เราเรียกว่าเงา transparency นะฮะ อย่าลืมทุกครั้งที่เราทำ object ใสจะต้องเอา opaque ออกนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือตัว material ที่เราจะใส่นะครับ ในที่นี้ผมขอใส่ใหม่เลย standard surface นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาลองทำการ ไอ พี อาร์ แล้วก็เช็คไปด้วยกันนะครับ โดยพื้นฐาน เอ ไอ Standard Surface เป็น Material ที่สามารถจะปรับเป็นทุกอย่างได้อยู่แล้ว ไปที่ Attribute Editor นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ที่ค่าตัวสำคัญคือ Transmission ค่าความใสนะครับ เปิดขึ้นให้สุดนะครับ ตอนนี้ Object เราจะมีความใสแล้วนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะ เราจะไปหาคำสั่งตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งชื่อว่า thin film จะเป็นตัวที่ดีไซน์มาเพื่อการนี้เลย เอาไว้ใช้ในการ adjust สำหรับของใสที่มีลักษณะบางนะ เช่นฟองลูกโป่งนะฮะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของฟิล์มที่มีความบางมากๆ เราจะได้เอฟเฟกที่เป็นหลายๆสีเนี่ยจากการปรับค่าที่ชื่อ thickness ก่อนที่เราจะไป adjust ค่า thickness นะครับ มีอยู่อีก attribute หนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเข้าไป adjust ก่อนนะครับ ก็คือค่าที่ชื่อว่า ไอ โอ อาร์ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของ specular ไอ โอ อาร์ จะเป็นตัวที่คุมเรื่องของการหักเหของแสง ที่ค่า ไอ โอ อาร์ ที่เป็น default เนี่ย มันจะเหมาะกับพวกน้ำนะครับทำการให้ดูในพื้นที่เล็กนะ จะได้มองง่ายๆนะฮะ เราจะเห็นว่ามีการหักเหนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็คือเรามองจากเงาสะท้อนที่อยู่ภายในลูกที่เป็นฟองสบู่นะครับ แต่ถ้าหากเราปรับ ไอ โอ อาร์ เป็นหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นว่ามันดูเหมือนเป็นวัตถุใสทั่วไปเลย คือไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับ เหมือนใสไปแบบทื่อๆนะฮะ ค่า roughness เนี่ยผมจะปรับให้น้อยนะครับ จะใช้เป็นจุดหนึ่งนะครับ weight อยู่ที่หนึ่งนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราจะมาทำการเพิ่มค่าที่ชื่อ thin film นะ เราจะเพิ่มเข้าไปทีละเยอะๆเลยนะครับ ผมจะลองที่ หนึ่งร้อย ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเรามาสังเกตลักษณะของฟองสบู่ของเรา เราจะเริ่มเห็นความสวยงามของมันเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นนะฮะว่าบริเวณตรงกลางของเจ้าตัวลูกโป่งที่มันซ้อนกันเนี่ยทำไมมันถึงเป็นสีที่เข้มและดูทึบนะครับ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากฟองสบู่เนี่ยมันมีความใส แล้วความใสตัวเนี้ยมันจะต้องการการคำนวณที่มีความซับซ้อน ตอนนี้ค่าใน render setting ที่เรามีเนี่ยเป็นค่าที่ค่อนข้างหยาบ มันจึงไม่สามารถที่จะแสดงผลในส่วนที่มีการซ้อนทับกันเยอะๆต้องมีการคำนวณค่า transmission เยอะๆเนี่ยได้ ให้เราสังเกตจากบริเวณภายนอกก่อนบริเวณลูกโป่งที่ไม่ได้ถูกซ้อนทับกันหลายชั้นเนี่ยมันจะเริ่มใสแล้วนะครับ เราจะลองจูนค่าที่ชื่อ thin film ก่อนนะครับ เราจะเอา thin film เนี่ยขึ้นไปอีก จนมันได้เป็นลักษณะสีรุ้งๆเกิดขึ้นนะ ผมจะใส่สักประมาณ สี่ร้อย นะครับ thickness สี่ร้อย เนี่ยผมจะเริ่มเห็นความเป็นสีรุ้งแล้วนะ อันนี้คล้ายฟองสบู่แล้วมีความสวยงามนะครับ จะเหลือปัญหาอย่างเดียวละก็คือพื้นที่ตรงกลางเนี่ยทำไมมันถึงเป็นสีแบบนี้ มันเกิดจากอย่างที่ผมบอกไป transmission layer เนี่ยมันไม่สามารถที่จะคำนวณได้นะครับ ดังนั้นการแก้ไขตรงนี้จะต้องเข้าไปในตัว render setting นะครับ จากนั้นไปที่ Arnold Renderer เราจะไปที่ Ray Depth นะครับ Ray Depth จะเป็นตัวที่จะคุมว่าถ้าวัตถุมีการซ้อนกัน หรือว่ามีความซับซ้อนที่เกิดขึ้นจะให้มีการคำนวณ ray ในแต่ละชนิดเนี่ยจำนวนกี่ครั้งนะครับ ยิ่งมีการซ้อนทับกันเยอะ ray ตัวนั้นจะต้องถูกกำหนดให้มีค่าเยอะขึ้น เช่น transmission ตอนนี้อยู่ที่ ห้า แปลว่ามันสามารถที่จะคำนวณทะลุ surface ได้เนี่ยห้าชั้นนะครับ เพิ่ม transmission ไปเป็น ยี่สิบ นะครับ เราจะเห็นทันทีว่าลูกโป่งใสขึ้นทันที ลองลด transmission ลงเหลือ หนึ่ง ครับ เราจะเห็นว่าไม่มีอะไรเลยที่ใสนะครับ transmission layer ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่จะต้องใช้นะครับ ดังนั้นผมจะขอใช้ค่าอยู่ที่มากที่สุดเท่าที่มันจะไม่ทึบนะครับ ค่าที่ สิบสอง นะครับ พื้นที่ที่เป็นสีดำที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากโมเดลที่มีการกินกันนะครับ มันจะไม่ใช่ในเรื่องของการคำนวณของใสแล้วนะครับ ปัญหานี้แก้ได้เนี่ยจะต้องแก้มาตั้งแต่ตอนที่ simulation ที่เราจะมีการใช้ nCloth แล้วเราจะต้องปรับระยะให้ดีว่าการคำนวณการ collision หรือการชนกันเนี่ยมันจะต้องไม่ทำให้โมเดลกินกันนะครับ เพราะว่าถ้าโมเดลมีการกินกันเมื่อไหร่ มันจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะครับ การแก้ไขปัญหานี้ก็แปลว่า หนึ่ง ก็คือกลับไปซิมใหม่นะครับ แก้เรื่องของ collision ให้ไม่มีการกินกันแล้ว render ด้วยค่านี้ ทุกอย่างก็จะแสดงอย่างถูกต้อง อย่างที่ สอง คือเรามีการจูนเรื่อง material เนี่ยช่วยนิดหน่อย เช่น แทนที่ transmission เนี่ยเราจะใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะจูนกลับมานิดนึงเพื่อให้มันมีความขุ่นที่เกิดจากสีของ color แล้วผมก็จะไปจูนสีของ color เนี่ยกลับมาช่วยนิดนึงเพื่อบังในบริเวณที่เกิดการกินกันขึ้นเพื่อให้เราได้ Final Output ที่ดูแล้วเหมือนกับว่ามีความสมบูรณ์มากกว่านะครับ หวังว่าวันนี้นะครับทุกๆท่านที่อยากจะสร้าง Material ฟองสบู่ที่มีลักษณะของสีรุ้งแบบนี้ จะได้เทคนิคดีๆ เอาไปใช้งานกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมอาจารย์พรจาก Right CG ขอบคุณท่านสำหรับการรับชมนะครับพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ